กำลังจะทำกุฏิ ตอนนี้ก็จะปักเสาขุดว่าจะขุดประมาณไหนเพื่อจะทำเสาขึ้นมา แล้วก็จะรับโครงเหล็ก เพื่อจะสร้างกุฏิให้พระภิกษุสงฆ์เข้ามาอยู่อาศัย ก็ต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญ ตอนนี้ก็มีช่างแล้ว ก็ยังจะต้องมีปัจจัยเพื่อจะซื้อสิ่งต่างๆ อีกพอสมควร ก็ต้องอาศัยผู้ศรัทธาเลื่อมใส เพื่อจะพัฒนาสำนักสงฆ์ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ภาวนาสำหรับผู้ที่เข้ามาอาศัย เพื่อจะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อจะทำตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาพุทธเจ้า จะได้ไม่ต้องมาติดอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกเนิ่นนาน ขอบอกบุญทางญาติโยมแล้วแต่ศรัทธาตามอัธยาศัยของตนเถิด สาธุ